เราก็เริ่มรีดเลยนะคะ อันนี้เราซับใน เรากดคิ้วไว้แล้วมันก็จะรีดง่าย แต่ถ้ามันเป็นตัวจริงเนาะ ระยะการรีดมันก็จะช้าลงกว่านี้นะ อันนี้มันเป็นตัวย่อนะคะ ก็รีดปกติเลยค่ะ ดึง ดึงตะเข็บหน่อยให้มันยืดออก แบบนี้ ต่อไปเป็นชิ้นหน้า ก็รีด ปกติ ดึง ใต้ทรง ดึงใต้ทรงให้ยืดตัวหน่อยค่ะ ต่อไปก็แบตะเข็บกลางนะ ตะเข็บกลางนี่ไม่เย็บเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดเย็บนี้ ถ้าจะเย็บก็เย็บหลังจากนั้น อ่ะ ตะเข็บกลางไม่เย็บแล้วกันสรุปเนาะ เอานี่ เอาเท่านี้ ตัวนี้เย็บผิดนะ ต้องไปแก้นะ เย็บย้ำแค่เส้นพอ เห็นไหม ขนาดเย็บเองยังผิดเลย โอเค อ๋อ ลืม รีดเต้าด้วยนะ เต้าก็หามุม หามุมหาง่าม สอดมันเข้าไป รีดเต้า รีดเต้า ต่อไปก็รีดตัวนะคะ มันสูงมันใกล้กล้องเกิน ขยับออกไป เออ อุ้ย นี้เราก็รีด ดึงใต้ทรงนิดนึง ถ้าจะให้ดีทำอย่างนี้ แล้วก็ รีดให้มันยืด ถ้ามันเป็น ชิ้นใหญ่มันก็จะแบบ ไม่กระชั้นขนาดนี้นะ ก็จะดูง่ายกว่านี้ รีดแบะออก ต่อไปรีดนม หา หามุม หามุมรีดนะ หัวโต๊ะรีดผ้าเราค่ะ ถ้าใครไม่มี ตรงนี้ต้องไปรูดด้วยนะ แม่หมองลืมเห็นไหมเออลืมหลายอย่างเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปรูดตอนหลังจากที่รีดเสร็จแล้ว นี่มันจะกระเดิกกระเดิกถ้าเราไม่รูดมัน ตรงรีดนมเนี่ยระวังให้ดีแบบต้องค่อยๆรีด แต่แต่ของเราอ่ะ ถ้าเกิดเป็นหมอนลักษณะนี้นะ ถ้าเกิดเป็นตัวมันก็จะพอดี เป็นตัวจริงอ่ะ ถ้าตัวย่อมันก็จะแบบเข้ายาก เข้ามุมยาก รีดยากนะคะ มันก็จะทำให้เต้าเสียทรง โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำรางเอ็นนะ ไปทำรางเอ็น ไปรูดให้มันงุ้มเข้ามาก่อนค่อยทำรางเอ็น หรือ หรือเราจะเย็บ หรือเราจะเย็บเลยก็ได้ อืม ต่อไป ได้กลิ่นอะไรมาจากไหนอ่ะ ใครเผาอะไรอ่ะ อืม เราอ่ะจะให้ดีคือรีด รีดตรงๆก่อน แล้วก็ดึงตะเข็บมัน เพราะว่าบางทีเราเย็บ เย็บย่นใช่ป่ะ อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็แบะออก แล้วก็รีด รีดจับดัด อย่าให้มันแบบ ตรงๆลงไปเดี๋ยวมันจะเป็นจีบ จับดัด เนาะ ไปตามโค้งแบบนี้ อ่า แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ก็รีดมาแบบนี้ เอาอะไรทับเขาสักหน่อย เออ เขาจะได้หยุดตัว เขาจะได้แบบเย็น เย็นลงทันทีอ่ะ เสร็จแล้วนะวิธีการรีดนะคะ ต่อไป ต่อไปเราก็จะรีด ผ้า ดาม เออ รีดดาม แปะไว้เลย เอาผ้ากาวรีด มันจะได้ มันจะได้ไม่ยืด เนาะ ถ้าลำพังผ้าเปล่าๆอ่ะ มันจะชอบยืด เนี่ยให้มันอยู่ตัว ถ้าใครชอบให้มันแบบว่า แข็งแข็งตัวเย็บง่าย คือผ้าแก้วลักกี้อ่ะ work ผ้าแก้วลักกี้มีกาวนะ work มาก อันนี้เอานี้ ใช้ไปก่อน อุ้ยอุ้ย ต่อไป แต่ถ้าเป็นผ้าแก้วลักกี้เราต้องตัดตามโค้งนี้นะ มันจะดัดไม่ได้ เออ แต่อันนี้ เราจะเอาผ้ากาวยืดรีด อันนี้ไม่ดัดอ่ะ แบบ รีดถมกันไปเลย นี่นะ อ่า เราก็ตัดเอาตามนี้เลย ต่อไป เราไปทำรางเอ็นกัน